มูลค่าตลาดของตัว Bitcoin เนี่ยจาก หกหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับที่เป็นจุดสูงสุดตอนนี้อยู่ต่ำกว่า สามหมื่น ว่าลบมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แสดงว่าไซส์ของ Market เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งทีเดียว การปรับฐานผมคิดว่าปรับได้อีก และปรับได้อาจจะใน magnitude พอๆกับช่วงที่ผ่านมา เหตุผลเพราะเรายังไม่จบเรื่องสัญญาณเงินเฟ้อ ตอนนี้ถ้าเมื่อไหร่ฝุ่นมันจางลง เราค่อยเหยียบคันเร่งกลับไปใหม่ น่าจะเป็นวิธีและกลยุทธ์ที่ดีกว่าครับ
ราคาบิตคอยน์ที่หลุดระดับ สามหมื่น เหรียญ และวิกฤตเหรียญ ยู เอส ที Luna ตลาดแพนิคกดดันราคาเหรียญในกลุ่ม DeFi และ Stablecoin ถูกทยอยเทขายกันออกมา จนทำให้ตลาดคริปโตเข้าสู่ภาวะตลาดหมี วันนี้ Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน อี พี ที่ สิบเจ็ด จะไปร่วมพูดคุยกับคุณชยานนท์ รักกาญจนันท์ ประธานเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าขายหน่วยลงทุน FINNOMENA จำกัดครับ ว่าภาพตลาดในระยะข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่กดดันรออยู่ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับผม
ถ้าดูตลาดคริปโตช่วงนี้ค่อนข้างผันผวนหนัก จากที่นักลงทุนล้างพอร์ตครั้งใหญ่เทขายคริปโตนำโดยราคาของบิตคอยน์ที่หลุดระดับ สามหมื่น เหรียญ แล้วก็มรสุมของเหรียญ ยู เอส ที Luna ถ้าประเมินตลาดคริปโตในระยะข้างหน้า ภาพจะเป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็มีปัจจัยอะไรที่กดดันรออยู่บ้างครับ
มันมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ จากข่าวที่เราติดตามกันณตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าการปรับฐานลงของเหรียญ ยู เอส ที และ Luna บน Terra Chain นั้นอาจจะมาจากการโจมตี คล้ายๆกับกรณีที่เราเคยถูกโจมตีค่าเงินบาท เพราะนั้นก็คือแสดงว่ามันเป็นการปรับฐานที่เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิด และไม่ได้เกิดจากปัจจัยตลาดเพียงอย่างเดียว แต่ก็ต้องยอมรับว่าปัจจัยตลาดในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ตลาดหุ้นและตลาดคริปโตที่ปรับตัวขึ้นมานับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หลังจากวิกฤตโควิดนั้นมันมีความเขาเรียกว่า unreasonable หรือว่ามีความไร้เหตุผล แล้วก็มีความโลภอยู่ข้างในการปรับตัวของราคาอยู่เยอะ สาเหตุหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเอง ที่กดอัตราดอกเบี้ยให้เหลือต่ำศูนย์อีกครั้งหนึ่ง แล้วประกาศอัดสภาพคล่องหรือ คิว อี เข้าไปอย่างต่อเนื่อง โดยระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปีที่ผ่านมานั้นขนาด balance sheet หรืองบดุลของเฟดนั้นโตขึ้นมาอีก สี่ ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ จนแตะระดับเกือบ เก้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ มันก็เลยทำให้คนที่มีเงินสดอยู่ คนที่ถือเงินอยู่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็เลยเอาไปลงทุนในหุ้น หุ้นก็ปรับตัวราคาแพงขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่รู้จะทำอะไร ตลาดคริปโตก็ อยู่ดีๆนักลงทุนก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปลองในตลาดคริปโตก็ได้ ไปลอง Bitcoin ก็แล้ว ปรากฏว่าไซส์ของ Market Cap หรือว่าขนาดของ Bitcoin พอขนาดตลาดมันใหญ่มากขึ้น volatility หรือความผันผวนของมันก็อาจจะยังแกว่งอยู่ในระดับสูงนะฮะ แต่มันไม่สนุกเหมือนตอนต้น wave ที่จากราคา หมื่น ขึ้น หกหมื่นห้าพันคนก็ไปหาเหรียญ
ครับ
altcoin คือเหรียญ alternative coin ตัวอื่นๆ มันก็เลยเป็นเกิดปรากฏการณ์ที่เหรียญตัวอื่นๆก็วิ่งขึ้นมา หรือแม้แต่ meme stock หรือว่าหุ้นขนาดเล็กในอเมริกาก็วิ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าการปรับตัวขึ้นมาจนถึงประมาณปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เนี่ยมันเป็นแรงเก็งกำไรค่อนข้างเยอะ ถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรหรือว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง ส่วนส่วนหนึ่งเลยก็คืออะไรที่ขึ้นมาเยอะอะไรที่ขึ้นมาเกินมูลค่าพื้นฐาน หรือตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเรายังไม่รู้วิธีการ valuation มันด้วยซ้ำไปว่าแต่ละเหรียญเนี่ยราคา fair value มันควรจะอยู่ที่ขนาดไหนเนี่ย มันก็สารทำให้เราเห็นแล้วว่าทุกอย่างที่มันอยู่ในฟองสบู่อยู่ในอากาศ มีโอกาสในการปรับฐานได้ เพราะฉะนั้นการเทรดหลังจากนี้ต่อไปในความเห็นของผมก็คือ เราต้องระมัดระวังและเข้าใจ asset หรือสินทรัพย์ที่เราลงทุนให้มากขึ้นครับ
ถ้าดูสถิติแรงขายจากจุดสูงสุดลงมาจุดต่ำสุดเนี่ยครับ มูลค่าตลาดหายไปเยอะไหมครับ
มูลค่าตลาดของตัว Bitcoin เนี่ยจาก หกหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับที่เป็นจุดสูงสุดตอนนี้อยู่ต่ำกว่า สามหมื่น ก็แสดงว่าลบมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แสดงว่าไซส์ของ Market เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งทีเดียว แล้วตัว Crypto Market เนี่ยตัวไซส์ที่ใหญ่นะครับสองที่ที่ใหญ่มากๆเนี่ยก็คือตัว Bitcoin กับ Ethereum ซึ่งกิน Market Share ทั้งหมดเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งของตลาดคริปโตทั้งหมดสองตัวนี้ปรับฐานลงมาสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ชัดเจนว่านักลงทุนเนี่ยเจ็บตัวกันทุกคนที่อยู่ในตลาดคริปโต แล้วที่มันน่าเสียดายแล้วก็มันน่าสงสารมากๆก็คือว่าจากข้อมูลของ Glassroot นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เข้าไป track ตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตัวบล็อกเชนเนี่ยเขาบอกว่ามีนักลงทุนจำนวนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่งเข้าลงทุนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันแปลว่าที่เขาบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์มันเป็นอนาคตใหม่ของโลก คนที่ลงทุนตั้งแต่สิบเหรียญร้อยเหรียญตอนนี้กำไรมหาศาลคนส่วนนั้นคือคนส่วนน้อยฮะ แต่ในขณะที่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดในช่วงปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ย คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันดึงคนให้นักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยเข้าไป เพราะว่าอยู่บ้านเศรษฐกิจก็มีปัญหา ก็เลยต้องหารายได้ทางอื่นด้วยการลงทุน แต่หารู้ไหมว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเจอก็คือการที่ Market Cap ไหลลงครึ่งหนึ่ง มันไม่ได้แปลว่าคนครึ่งหนึ่งเจ็บตัวนะฮะ แต่มันแปลว่าคนเกินกว่า แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ็บตัว ในขณะที่คนที่ลงทุนมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันสิบเจ็ด คนเหล่านี้นี่อาจจะย่อลงมาบ้าง แต่เขาก็เพียงแค่ขาดทุนกำไร เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังนักลงทุนหรือกูรูเนี่ยเวลาให้คำแนะนำนะ โดยเฉพาะคนที่แบบถือยาวๆ สิ่งที่เราไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าต้นทุนที่เขาถือเขาถือต่ำกว่าเราขนาดไหน เพราะฉะนั้นไปบอกว่าเฮ้ยเขาบอกถือยาวงั้นฉันเข้าตอนนี้แล้วถือยาว นี่แหละนี่คือบทเรียนครั้งสำคัญที่เราเจอครับ
อยากให้แนะนำนักลงทุนอีกย้ำอีกครั้งได้ไหมครับว่า ช่วงเนี้ยหรือว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยเราจะลงทุนยังไงต่อหรือว่าพักก่อนหรือสำหรับสินทรัพย์เสี่ยง
ในความเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าการปรับฐานของสินทรัพย์เสี่ยง ไม่ใช่แค่คริปโตเคอเรนซีนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าปรับได้อีก และปรับได้อาจจะใน magnitude หรือว่าระดับของการปรับฐานอาจจะพอๆกับช่วงที่ผ่านมาพอพูดอย่างนี้หลายคนก็อาจจะขนลุก เหตุผลก็คือเรายังไม่จบเรื่องสัญญาณเงินเฟ้อ ตอนนี้ตลาด price in ไปนะครับว่าดอกเบี้ยของอเมริกานั้นจะขึ้นไปเนี่ยปลายปีเนี่ย Fed dot plot เนี่ยบอกเราว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยอาจจะขึ้นไปแตะที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราจะเห็น speed ของการขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นเรื่อยๆจนถึงปลายปีนี้ก็คือจะขึ้นครั้งละประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์หรืออีกอย่างน้อยๆ สอง ครั้ง ครั้งที่ผ่านมาขึ้นไป ห้าสิบ basis point สอง สัปดาห์ตลาดหุ้นอเมริกาลงมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์หุ้น tech ลงเละเทะบิตคอยน์ลงต่ำกว่า สามหมื่น และลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปีหลัง ตลาดจะลงได้อีกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเล่าแบบนี้ใครที่มีสินทรัพย์เสี่ยงอยู่เยอะต้องกลับมามองพอร์ตตัวเอง มันผันผวนเยอะขนาดนี้เราจำเป็นต้องลดความเสี่ยงลงคำว่าลดความเสี่ยงลงผมก็ไม่แนะนำถึงขั้นไปถือเงินสดนะ สาเหตุมันเป็นเพราะว่ามันก็ยังมีโอกาสที่สมมติอยู่ดีเงินเฟ้อมันรูดลงมาเร็วมากจาก แปดจุดสาม เนี่ยลงเหมือนแล้วหกลงเหมือนเหลือห้าเฟดก็อาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้วทำให้ตลาดขึ้นมา rebound ได้ เพราะฉะนั้นใครมีหุ้นอยู่เยอะ สมมุติว่าเฮ้ยฉันเคยรับความเสี่ยงถือหุ้นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตถือคริปโตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลือสักครึ่งนึงดีไหมถือหุ้นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือคริปโตเคอเรนซีแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ดูสถานการณ์ข้างหน้าก่อนฝุ่นตลบฝุ่นจางเร่งคันเร่งไประวังไปชนคันข้างหน้า
ครับ
ตอนนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ฝุ่นมันจางลง เราค่อยเหยียบคันเร่งกลับไปใหม่ น่าจะเป็นวิธีและกลยุทธ์ที่ดีกว่าครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook และ YouTube Prachachat ธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ